จิรายุตั้งฉายานายกว่าไงครับ นักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา ผมต่อให้ดีไหมครับ บิดาแห่งความเหลื่อมล้ำพวกผมฟื้นประเทศตอน ไทยรักไทยตอนท่านทักษิณเข้ามาหลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งเป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ หัวโตนี่เข้ามาปั๊บท่านทักษิณและพวกผมนี่จัดการ เอส เอ็ม อี นี่แหละธุรกิจรายน้อยรายเล็กรายย่อยอ่ะ ให้เกิด เมื่อก่อนจำได้ไหมครับกู้ ไอ เอ็ม เอฟ เขาบังคับให้เราออกกฎหมายสิบเอ็ดฉบับ เนี่ยเขาจะบังคับให้ขึ้นภาษีด้วยซ้ำไปแล้วยิ่งไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ เอ ดี บี ไปกู้ World Bank นะ
สวัสดีครับ ทนฟังกันหน่อยนะครับ อย่าลืมว่าลุงก็ต้องทนฟังเหมือนกัน ฟังมันไปอย่างนั้นแหละ เพราะความจริงเราก็รู้รู้กันดีอยู่แล้วว่าคนพวกนี้ อ่านประวัติศาสตร์หน้าเดียว แล้วสรุปเอาเองว่าตนเองนั้นเก่ง แล้วก็ไปคุยโม้โอ้อวดกับชาวบ้านให้หลงผิด ลุงทนฟังจนจบนั่นแหละ มันก็เหมือนกันทุกครั้งเหมือนกันทุกคน เหมือนกับที่สามคน ที่ผู้แทนก็ไม่ได้เป็น กรรมการบริหารพรรคก็ไม่ใช่ นี่แหละ นี่แหละประชาธิปไตยแบบเพื่อไทย อวดดีอวดรู้อวดเก่ง อ้างกฎหมายสิบเอ็ดฉบับ ทำไมทำไมไม่อ้างให้มันจบว่าทักษิณหาเสียงด้วยกฎหมายสิบเอ็ดฉบับนี้แหละว่าเป็นกฎหมายทาส ตนเองมีอำนาจเมื่อไหร่จะลบ จะยกเลิกมันทันที แล้วเป็นไงพอมีอำนาจ ทักษิณกลับอ้อมแอมว่ากฎหมายบาง กฎหมายนี้บางเรื่องก็มีประโยชน์อยู่เช่นกัน แล้วไง ไม่ยกเลิกไม่พอกลับหากินเอากับกฎหมายนี่แหละ กฎหมายสิบเอ็ดฉบับนี้แหละ ผลประโยชน์ส่วนตัวล้วนๆตะกาตะกรามโกงกินไม่ดูตามาตาเรือ แก้กฎหมาย ประกาศใช้วันศุกร์วันจันทร์โอนหุ้นให้เทมาเซก หมอเลียบต้องเข้าคุก จบลงด้วย ต้องหนีคุกของทักษิณ ก็เพราะหากินจากกฎหมายนี้ใช่ปะ ส่วนเรื่องเงินกู้ ไอ เอ็ม เอฟ นั้น ที่เกิดสมัยนายกชวลิตที่ทักษิณเป็นรองนายก ทำเอาเศรษฐกิจล้มระเนระนาดกันทั่วหน้า ยกเว้น ยกเว้นทักษิณรายเดียวเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รวยขึ้น แล้วคนอย่างนี้คนแบบนี้หรือที่สังคมจะไปยกย่องว่าคือคนดีคนมีความรู้คนมีความสามารถ คำว่าโกงน่าจะน้อยไปจะด้วยซ้ำ จริงไหมครับผู้ชม คนพวกนี้อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ ทุกเรื่องต้องยกทักษิณทุกเรื่องต้องหากินกับคนตาย เรื่องตีรัฐบาลนั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะนั่นคือ งานหลักของพวกนี้
ที่ดิน แหล่งน้ำ การตลาดแล้วมาองค์ความรู้ ท่านต้องจัดการที่ดินก่อน วันนี้สามสิบกว่าล้านไร่ ของเกษตรกรจะหลุดลอย ไปดูข้อมูลจากสำนักงานฟื้นฟู ชีวิตเกษตรกรสิหรือไปดูตามสถาบันการเงินสิ หนี้สินเยอะแยะที่ดินไม่มี ที่ดินทำกินวันนี้จะไม่มีแล้ว
ที่ดินนั้นสำคัญจริงๆลุงเห็นด้วย แต่ก็ยังดี ยังดีที่มีที่ดินของสปก.อยู่ มันซื้อขายกันไม่ได้ จะมีมุบวิบกันบ้างก็เพียง เลี่ยงบาลีนิดๆหน่อยๆตรงนี้ ตรงนี้ทักษิณว่าไง ที่ดินสปก.ทักษิณมีนโยบายว่าอย่างไร คุณสุธีน่าจะยกทักษิณมาอวดมาโชว์ซะหน่อย ทักษิณมีนโยบายจะให้ที่ดินสปก.เป็นกรรมสิทธิ์ที่เปลี่ยนมือได้ซื้อขายกันได้นั่นแหละ ถึงตอนนี้แล้วก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าการบังคับไม่ให้ซื้อขายนั้นมันดีหรือไม่ดี ตอนนี้คงจะรู้แล้วสินะ ที่ฝ่ายค้านอย่างประชาธิปัตย์เขาเข้มแข็ง จึงทำไม่สำเร็จ ไม่งั้นป่านนี้ป่านนี้เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.มันก็คงขายกันไปหมดแล้วนะ คงหันไปหาอาชีพเดิม ก็คือบุกรุกแผ้วถางป่าไปเรื่อยๆ ก็จะเอาอะไรกับคนพวกนี้ ที่ดินวัดก็ยังโกงเอามาขายกันได้ และใครติดคุก ออกจากคุกแล้วหรือยังก็ไม่รู้ คุ้นๆกับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยใช่ไหม ประวัติศาสตร์หน้าเหล่านี้ไปอ่านให้มันจบแล้วไปทำความเข้าใจให้ได้ ไม่เข้าใจก็ถาม ถามใครดี ถามยงยุทธวิชัยดิษฐ์ดีกว่า
จับกระแสความได้ว่าเขาอยากรู้ว่าจำเป็นต้องกู้หรือไม่ถ้าจำเป็นต้องกู้กู้เท่าไหร่ จำเป็นต้องเป็นล้านล้านหรือจำเป็นต้อง หนึ่งจุดเก้า แสนล้านไหม กู้มาเพื่อทำอะไร นี่ที่คุยกันทั้งวันเนี่ยถามหาแผนงานถามหาโครงการนี่คือทำอะไร กู้เพื่อหวังผลอะไร อันนี้ที่เป็นปัญหามากผมจะบอกรัฐบาลว่าวันนี้นี่รัฐบาลยังสับสนในตัวเอง แล้วจะทำสำเร็จไหม เนี่ยเพื่อนหลายคนก็ถามว่าไหนตัวชี้วัด ไหนเป้าหมายจะสำเร็จไหมคือพูดง่ายๆว่าจะบอกแกฟื้นฟูเศรษฐกิจนี่ฟื้นฟูได้จริงหรือไม่ แผนท่านอยู่ไหนโครงการท่านอยู่ไหนตัวชี้วัดอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ไหนมันไม่มี แล้วไม่มีวันข้างหน้าจะทำได้ไงอ่ะ ท่านประยุทธ์ใช้หนี้คนเดียวหรือเปล่า สามสิบห้าคนหารกันหรือเปล่าคณะรัฐมนตรี หรือว่าชาวบ้านต้องรับกรรมแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องถึงนั่นก็รู้แล้วคำตอบ ชาวบ้านรับกรรมประเทศก็รับกรรม
ลุงติดตามคุณสุทินมานาน เพิ่งเห็นพูดเข้าท่าก็ตรงนี้ แต่ทีหลัง ไม่ต้องอวดไม่ต้องโชว์ภาษาต่างด้าวอังกฤษอังกฤษ ไม่ต้องมากเอาแค่พอดีพอดีเอาที่มันจำเป็น หรือคิดว่าพูดแบบนี้และชาวบ้านเขาจะทึ่ง ก็เอา เอาตามที่สบายใจ แต่ทางที่ดี ยึดมั่นในคำพูดของตนเองดีกว่า เป็นไงล่ะ ตรงนี้มันคือคำตอบมาก่อนคำถามใช่หรือไม่ รู้ดีอยู่แล้วใช่หรือไม่ว่า โกงโกงไปเถอะ อย่างไรประชาชนประเทศชาติก็รับกรรมไปเอง ตรงนี้เอามาจากไหนก็เอามาจากเรื่อง โกงจำนำข้าวใช่ไหม กู้มาแล้วก็โกง โกงด้วยการตั้งบริษัทเก๊อ้างว่าเป็นตัวแทนของรัฐวิสาหกิจจีน แล้วก็มาซื้อข้าวที่ตนเองเปิดทางเองแก้ไขระเบียบเองอนุมัติเอง โกงกันจนไม่มีเงินไปจ่ายให้ชาวนา แล้วใครรับผิดชอบ ทักษิณต้นคิด ต้นวางแผนรับผิดชอบไหม คนที่ตัวเองส่งมาคุม ส่งมาดูแลส่งมาจัดการทั้งหมด หนีก่อนใคร สุดท้ายใครต้องรับผิดชอบ ประชาชนใช่ไหมครับ ประเทศชาติใช่ไหมครับ ตรงนี้ใช่หรือไม่ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องเข้ามารับผิดชอบการระบายข้าวแทนรัฐบาลของคุณทักษิณ ที่ไม่ได้ระบายข้าวออกในช่องทางปกติเลย ใครต้องการข้าวก็ต้องมาซื้อเอากับพวกตน ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่หรือไม่ที่ทำให้ไม่มีเงินไป จ่ายให้กับชาวนา และก็ไม่มีเงินไปซื้อข้าวในฤดูถัดไป นี่คือความจริงใช่ไหมครับ ประวัติศาสตร์หน้านี้อ่านให้มันจบ และก็นี่คือเป็นการทิ้งภาระให้กับชาติบ้านเมือง จนรัฐบาล ต้องกู้เงิน ตรงนี้คุณสุทินเคยคิดบ้างไหมครับ หากเคย จะมาตอบลุงก็ยินดีนะครับ หรือว่าการบอกว่า ไม่มีการหารรับผิดชอบของคณะรัฐมนตรีคือคำตอบครับคุณสุทิน
เนี่ยเพื่อนหลายคนก็ถามว่าไหนตัวชี้วัด ไหนเป้าหมายจะสำเร็จไหมคือพูดง่ายๆว่าจะบอกแกฟื้นฟูเศรษฐกิจนี่ฟื้นฟูได้จริงหรือไม่ แผนท่านอยู่ไหนโครงการท่านอยู่ไหนตัวชี้วัดอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ไหนมันไม่มี แล้วไม่มีวันข้างหน้าจะทำได้ไงอ่ะ
นี่ก็น่าจะเป็นคำตอบก่อนคำถามอีกข้อหนึ่ง ในสมัยยิ่งลักษณ์เป็นนายกหุ่นให้กับทักษิณ ก็มีเรื่องกู้เงิน สองจุดสอง ล้านล้านบาทเพื่อทำโครงการรถไฟความเร็วสูง แต่ไม่เคยมีโครงการใดที่ผ่านการศึกษาเลยสักเส้นทางเดียว จะมีก็แต่เพียงโฆษณาชวนเชื่อ จัดงานใหญ่โต อ้างว่าเป็นนิทรรศการรถไฟฟ้า สร้างภาพหลอกลวงเหมือนกับว่าผ่านการศึกษามาเป็นอย่างดี ความจริง ที่แท้มันก็คือโบชัวลวงโลก ทำเพื่อต้องการกู้เงินมาวางไว้ก่อน ไม่ต้องส่งคลัง คงคิดว่างานนี้ ประเทศไทยกระอักแน่ ล่มจมแน่ เดชบุญประเทศไทยไม่เคยสิ้นคนดี แผนการทำลายได้เงินแถมจึงถูกกระชากเห็นตัวกันทั่วหน้า เมื่อแผนนี้ถูกเปิดเผย ก็งัดเอาแผนเผาบ้านเผาเมืองมาทดแทนทันที ใช่ไหมครับ
คนที่ไม่แจกก็เพราะว่ารัฐบาลเขาไม่ได้ทำให้ชาวบ้านจน ถ้าพวกผมมาเป็นรัฐบาลแก้โควิดอาจจะไม่ได้แจก แจกน้อยกว่านี้ก็ได้เพราะพวกผมอาจจะไม่ใช้วิธี ล็อกดงล็อกดาวน์หรือปิดประเทศหรือใช้ พรกฉุกเฉินแบบบ้านละห่ำอย่างนี้ เพราะอะไรครับกู้มาแจกเนี่ยมันอวดได้เหรอครับ แล้วเป็นหนี้เขาด้วย แล้วก่อนจะแจกเขานี่ถามด้วยไหมว่าโกงก่อน เสร็จจากโกงแล้วค่อยแจก ถ้าชาวบ้านเขาคิดอย่างนี้ วันนี้กู้กันมาล้านล้านบาท เขายังสงสัยว่าจะมีโกงหรือเปล่าแล้วที่ไอ้แจกเขานี่เป็นเศษเนื้อข้างเคียงหรือเปล่า อย่างนี้สิ ต้องคิดท่านก็อ้างว่าโควิดเพราะโควิดผมถึงกู้ถ้าไม่มีโควิดผมไม่กู้ ท่านครับยอมรับความจริงไหมล่ะ ตั้งแต่ท่านเข้ามาเนี่ย กู้มาทุกปี กู้ทุกปี แล้ววันนี้กู้ซ้ำกู้ซ้อนด้วย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่ศาสดาของพรรคเพื่อไทยอย่างที่นายทักษิณเป็น ที่ทุกคนในพรรคต้องจำเป็นต้องเอ่ยถึงแทบทุกคนแทบทุกครั้ง เรื่องปิดประทกประเทศ หากทักษิณไม่พูดอย่างนี้ ก็ไม่ทราบเช่นกันว่าวันนี้จะได้ยินจากปากคุณสุทินหรือไม่ เรื่องกู้เงินนั้นจำเป็นหรือไม่ ลุงก็บอกไปแล้วว่าทักษิณกับพวกโกงรับจำนำข้าวไปเท่าไหร่ มันกี่แสนล้าน มันหมดไปกับโครงการโกงก่อนแจก จนไม่มีเงินไปจ่ายให้ชาวนา น่าจะร่วมๆเกือบล้านล้านบาท ไปทบทวนดูสิครับว่ามันจำเป็นจะต้องกู้หรือไม่ คิดเอาเอง
ดูในกลุ่มอาเซียนสิ ดูในกลุ่มอาเซียนสิครับ นี่ดูตาราง คนที่แก้โควิดได้ดีกว่าเรา ติดน้อย แล้วก็ตายน้อย จนวันนี้เป็นศูนย์ คือใครบ้างครับ เวียดนาม พม่า บรูไน กัมพูชาลาว แก้ปัญหาได้ดีกว่าเราด้วย แล้ววันนี้ไม่ได้กู้นะ ผมเช็คไปแล้วว่าที่ลาวเนี่ย กู้เงินเหมือนเราไม่ไม่ เวียดนามกู้ไม่ กัมพูชาไม่กู้เราจะไปคิดว่าเราดีแต่เราอย่างเดียว ที่วันนี้กำลังคิดว่ามันปัจจัยที่ทำให้ไทยสำเร็จ เวียดนามสำเร็จ บรูไนสำเร็จ พม่าสำเร็จ กัมพูชาสำเร็จ แก้ได้น้อย มีปัจจัยเดียวที่ประเทศเหล่านี้เหมือนกัน คิดไหมว่าภูมิอากาศ เพราะภูมิอากาศหรือเปล่า มันมาหน้าร้อนพอดีอ่ะ มันมามันก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงโควิด ก็ปราบง่าย จึงจบง่าย แต่ประเทศนอกยุโรปมันก็หนาว เขาก็เอาไม่อยู่
ลุงเพิ่งยกตัวอย่างไปเมื่อวานว่า ตะวันออกกลางร้อนตับแตกกลับติดเชื้อเป็นระดับต้นๆของโลก บราซิลเป็นประเทศร้อนชื้น คล้ายๆกับภูมิอากาศภูมิอากาศบ้านเรา ติดเชื้ออันดับสองหรือสามของโลก อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ภูมิอากาศไม่ต่างกับเรา และยิ่งไม่ต่างกับบรูไน ผลการติดเชื้อก็รู้ก็ทราบกันดีว่าเป็นอย่างไรมาวันนี้ มาวันนี้คุณสุทินยังอ้างเรื่องภูมิอากาศอีก ยังอ้างว่าไม่ใช่เมืองหนาว โรคมันไม่ระบาด การกำจัดโรคมันง่าย นั่นคือไม่รู้ ไม่รู้ว่าโรคนี้มันระบาดที่ทุกภูมิภาคของโลกในปัจจุบันนี้ ตะวันออกกลางมันร้อนขนาดไหน จำไม่ได้หรือ จำไม่ได้หรือ ยู เอ อี น่ะ ที่ทักษิณประกาศบอกว่าไม่ต้องเดินทางไปเพราะมันร้อน ห้าสิบ องศากว่ามันร้อนกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส ไม่ต้องไป อย่าลืม และเขาติดเชื้อเท่าไหร่ อย่าอ้างว่าไม่ใช่เมืองหนาว การอ้างแบบนั้นมันหมายความว่าอะไร การพูดภาษาไทยคำ ภาษาอังกฤษคำ มันไม่ได้บ่งบอกจริงๆว่าคนนั้นไม่ใช่คนโง่ หรือว่าการโจมตีรัฐบาลคืองานหลักของพวกนี้ ประเทศที่ยกมาอ้างนั้น มันมีบริบททางสังคมทางเศรษฐกิจเหมือนกับของไทยเราหรือไม่ มีสิทธิเสรีภาพเหมือนกับประเทศไทยหรือไม่ ประชากรเหล่านั้นต้องการเดินทางออกมากกว่าเดินทางเข้าหรือไม่ ต้องแบกภาระการควบคุมการกักกันโรคอย่างที่ไทยเราทำหรือไม่ แต่ก็ช่างมันเถอะ มันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือต้องยกข้ออ้าง ต้องยกข้ออ้างใดๆก็ได้มาดิสเครดิตรัฐบาลประเทศไทยให้ได้ เพราะนั่นคือภารกิจ ภารกิจของใคร ทำตามคำสั่งใคร มันก็อ่านไม่ยาก เพราะหากหวังดีกันจริงๆ ผู้แทนมันต้องเสียสละนำความรู้นำความจริงไปทำความเข้าใจกับชาวบ้าน ให้กำลังใจกับชาวบ้าน ไม่ใช่มานั่งมายืนตะโกนบอกว่าแย่แล้วแย่แล้วตายแล้วตายแล้ว ตรงนั้นก็ตายตรงนี้ก็ตายอย่างนั้นมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ผู้แทนที่ดี ผู้แทนที่ดีเขาไม่ทำแบบนี้ หรือเมื่อมีคนตายก็เร่งรีบกันถาโถมกันเข้าไป โชว์หน้าโชว์ตากันเข้าไป เพื่อตักตวงเอาผลของการตายนั้น มาใช้ประโยชน์ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่าจะมีมนุษย์ที่ไหนเขาทำกัน แต่เชื่อไหม เชื่อไหมว่ามีคนจำพวกหนึ่งมันกล้าทำ ต้องเป็นคนชั่วระดับไหนถึงกล้าทำ ผู้ชมก็ลองคิดดูเอาเอง
สมควรกู้ไหม สมควรกู้ครับ แต่กู้เมื่อไหร่อ่ะ เราพรรคเพื่อไทยก็ถามแล้วก็เสนอแนะมาตลอดครับเสนอว่าไงก่อนจะกู้นี่ให้เกลี่ยงบหกสามก่อนได้ไหมดูเงินในกระเป๋าเก่าก่อนจำเป็นต้องกู้แต่คุณต้อง ใช้เงินเก่านับเงินเก่าเกลี่ยงบหกสามก่อนนี่ชาวบ้านเขายังถามนะครับท่านประธานครับ พองบหกสามโปรดเกล้าประกาศใช้ปั๊บเงินกลางหมดแล้ว งบกลางหมดแล้ว คุณเอาเงินไปใช้ที่ไหนชาวบ้านถามกันละงม ไม่มีคำตอบผมก็งงนี่มันเป็นกฎหมายนะคุณป้ารู้ได้ยังไงโทรมาบอกผมเต็มเลยสุทินถ้าจะพูดพรุ่งนี้ขอเถอะให้เลิกพรกฉุกเฉินนะต้องพรกฉุกเฉินต้องเลิกยาวไว้นะเอาป้าไปรู้ได้ยังไงพรกฉุกเฉินมันคืออะไร
ฉลาดจังเลยนะ ชาวบ้านอะไรที่มันรู้ดีไปเสียทุกเรื่อง แถมยังมีเบอร์โทรของตัวแทนอีกด้วย ไม่น่าจะจนเลยนะ จริงๆครับ ชาวบ้านของคุณสุทินนี่เก่งทั้งเก่งเก่งทั้งนั้นเลย ไม่น่าจะยากจนเลยจริงๆ ตกลงว่าจะดันทุรังว่ารัฐบาล ไม่เกลี่ยงบประมาณให้ได้ ทั้งๆที่รัฐบาลเขาทำมาแล้วตั้งแต่แรกเริ่ม ทำมาจนสสในพรรคของพวกคุณนั่นแหละออกมาโวยวายเรื่องตัดงบประมาณของ สาธารณสุข ลืมแล้วหรือ ลืมแล้วหรือว่าคนในพรรคของคุณนั่นแหละที่ไปโจมตีหาว่าตัดงบประมาณของสามสิบบาทลงไป เพราะไม่ได้ศึกษาหาความรู้ไง นี่ยังกล้าจะให้ร้ายรัฐบาลว่าไม่เกลี่ยงบประมาณก่อนอีกเลย หรือว่า หรือว่าชาวบ้านที่คุณสุทินอ้างถึงไม่ฉลาดจริง จึงโง่อย่างไรก็ได้ มันใช่หรือ
พวกวิสาหกรรมขนาดกลางขนาดย่อมแห่มาหาผมที่พรรคเพื่อไทย เขามาทำไมครับปรับทุกข์ ขอให้ออกกฎหมาย ตั้งสภาวิสาหการขนาดกิจขนาดวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมได้ไหม เสนอเข้าสภาแล้วนั่นน่ะชื่อผมอยู่นั่นแล้วก็เพื่อนพรรคเพื่อไทยเต็ม นี่พรรคเพื่อไทยทำแล้ว
พูดวกไปวนมาชั่วโมงกว่า สรุปพรรคตนเองเก่ง พรรคตนเองขยันทำงาน เห็นไหมยื่นกฎหมายเข้าสู่สภาได้ด้วย เอาอย่างนี้นะครับคุณสุทิน เอาให้มันผ่านแล้วค่อยออกมาคุยออกมาโชว์ออกมา อวด เอาให้มันสำเร็จก่อนได้ไหมครับ แล้วถึงตอนนั้นจะมาคุยมาอวดจะมาโชว์อย่างไรเชิญตามถนัดเชิญตามสบาย หรือว่า หรือว่ารู้ตนเองดีว่า ด้วยพฤติการแบบนี้ของตนเอง มันไม่มีใครเขาอยากจะร่วมไม้ร่วมมือด้วย ไม่ว่าจะอย่างไร กฎหมายมันก็ตก คิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ จึงต้องคุยจึงต้องโอ้อวดว่าได้ทำแล้วจริงๆเอาล่ะ เดี๋ยวใครจะไม่เชื่อ ลุงก็จะช่วยขยายให้ดูชัดๆอีกครั้งว่ามีลายเซ็นของคุณสุทินจริงๆคุณสุทินทำหน้าที่ในสภาแล้ว ทำหน้าที่ตัวแทน ราษฎรแล้วเอาอย่างนี้นะครับ ลุงจะช่วยส่งเสริม สวัสดีครับ